สวัสดีครับ
วันนี้น้องเฮงทำอะไรอยู่ครับ น้องเฮงเฮงกำลังทำ อะไรปลูกต้นไม้ปลูกต้นอะไรครับลูก
ต้นไม้อยู่ครับ
บอนกระดาษด่าง
ต้นกระดาษด่าง น้องบอลครับ
น้องบอลเหรอ พี่เฮงตั้งชื่อให้ว่าน้องบอลต้นนี้คือน้องบอล ตอนนี้แม่บีนะคะ กับน้องเฮงกำลัง
บองบอง
เปลี่ยนกระถาง
บองไงบอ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 ง
เปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนกระดาษนะคะ
ครับ มันกระดาษอะไรครับ
ที่เพาะจากชิ้นตานะคะ
ผมบอก นี่ฮิงบอกว่า
ตั้งแต่แรกแม่บีใช้
บองบองไง บองกระดาษบองกระดาษ
ตั้งทีแรกเนาะแม่บีใช้เป็นกระถางตัวนี้นะคะเป็นกระป๋องพลาสติกใสแบบนี้นะคะที่แม่บีใช้ดัดแปลงตอนในช่วงที่กระถางขาดตลาดนะเพื่อนๆเจาะรูแบบนี้เนาะ เพราะชิ้นตานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องเขาโตกลางใบโตใหญ่กว่ากระถางแล้วนะคะแม่บีก็สมควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาได้แล้ว เพราะเขาโตเร็วนะคะเพราะว่าต้นนี้นะเขาติดเขียวมาเยอะหน่อยเนาะ ใบแรกน้องเขาเขียวมา แล้วก็ด่างติดตรงหูใบมานิดนึงนะคะ น้องเฮงกำลังช่วยแม่เติมดินนะคะ แต่ใบที่สองเขานะคะด่างกระจายมาเลยเนาะนี่
กระ
สวยเลย
จายเนี่ยครับ
ด่างกระจายนี่ไงมีขาว มีขาวมีเขียว
มีแต่น้ำมีแต่น้ำครับ
ทั่วๆใบเลยใช่ไหมลูกใช่ไหม
มีแต่น้ำผู้ผิด มีแต่น้ำครับ
ตอนนี้ แม่ไปรดน้ำมา นี่โอเคหนูค่อยๆทำนะครับ
รถที่ไหน
โอเคเนาะ
ก็ทำแบบนี้ครับ
ดินที่แม่บีใช้นะคะก็จะเป็นดิน ที่ผสมเองนะคะ
ผสมไม่ตัวใดครับ
ก็จะมี ดินมูลไส้เดือนนะคะเพื่อนๆดินมูลไส้เดือนแล้วก็มีเพอร์ไลท์เนาะแล้วก็มีหินภูเขาไฟเบอร์เล็กนะคะ
อะไรเหรอ
แล้วก็จะมี
บอลแลนเหรอครับ
ปุ๋ย ออสโมโคส13 13 13เนาะ ปุ๋ยละลายช้าผสมลงไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้องเฮงกำลังช่วยแม่ เติมดินจนเต็มกระถางแล้วนะคะเพื่อนๆเรียบร้อยเนาะ
ก้อนหินออกให้หมดก่อนครับ ค่อยใส่ก็ได้ครับเอาก้อนหินให้หมด
นี่นะคะใบแรก ใบที่สองนะคะแม่บีก็อยากจะมาแชร์นะคะสำหรับใครที่ เอฟไข่บอนกระดาษไปที่ เอาไปลุ้นปลูกแล้วมันเขียวนะคะเพื่อนๆหรือว่าซื้อชิ้นตา บอนกระดาษนะคะจากแม่ด่างไปแล้วมันติดเขียวมาแบบใบเหมือนของแม่บีแบบนี้นะคะ
แม่นะ แม่ครับ
น้องก็มีโอกาสที่จะด่างนะคะเพื่อนๆเป็นเสน่ห์ของไม้ด่าง อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ลุ้นนะคะมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆในการปลูก ไม้ด่างนะคะ นี่เนาะ
มาทำ
น้องเฮงพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้องเขา หัก พอแล้วลูก นี่เนาะ
เดี๋ยวดึงออก
ก็ดินที่เอามาปลูกนะคะดินที่เราผสมเนี่ยก็จะไม่แน่นนะคะไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ทำให้
ทำให้
ต้นบอนกระดาษไงลูกโตไว ใช่ไหมโตไว นี่ น้องบอนเขาชอบดินแบบนี้รู้ไหมครับ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวน้องเฮง เดี๋ยวน้องเฮงมา ค่อยมาอัปเดตความโต ให้ดูคลิปหน้าเนาะ ว่าจะด่างสวยแค่ไหนเนาะตอนนี้น้องเขาก็ตั้งท้องหลอดอีกแล้วเนาะหลอดที่3ใบที่3นะคะเพื่อนๆ นี่
บนน้อย
อันนี้ใบแรกนี่ใบที่2นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นใบที่3ไปพร้อมๆกันนะคะกับน้องบอนกระดาษต้นนี้เนาะ ว่าจะด่างสวยหรือจะด่าง
นะครับตั้งนะครับ
เทพแค่ไหนเนาะ
แบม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 
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ